คนอาหมเป็นชนชาติลาวเผ่าหนึ่งที่ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในลุ่มแม่น้ำพรหมบุตร ภาคตะวันออกของประเทศอินเดียมายาวนาน ดินแดนอาหมเคยขึ้นต่ออาณาจักรลาวหนองแส ในสมัยที่อาณาจักรลาวหนองแสยังเจริญรุ่งเรือง บทความของนักปราชญ์อาจารย์หลายท่าน ซึ่งเขียนไว้เมื่อนานนับร้อยปีมาแล้ว เช่นศาสตราจารย์เตเรียงเดอลากูเบอรีที่กล่าวว่า เมื่ออาณาจักรอ้ายลาวหนองแสเสื่อมอำนาจ อันเนื่องมาจากราชวงศ์กษัตริย์ลาว ซึ่งปกครองอาณาจักรลาวหนองแสมาเป็นเวลายาวนาน ถูกโค่นลง แล้วมีคนเชื้อสายอื่น มาเป็นกษัตริย์ปกครองแทนนั้น บรรดาหัวเมืองต่างๆทางฝ่ายใต้ เช่นเมืองมาว เมืองเชียงรุ่ง เมืองเชียงแสน เมืองเชียงทอง เมืองเชียงขวาง ซึ่งเป็นเมืองของคนลาวทางฝ่ายใต้ รวมทั้งแคว้นอาหม ต่างก็ตั้งตัวเป็นนครรัฐเอกราช ไม่ขึ้นต่อเมืองหนองแสอีกต่อไป ในปัจจุบันนี้ คนอาหมยังคงพูดภาษาลาวเป็นพื้นฐาน คำศัพท์ภาษาลาวดั้งเดิมยังคงพูดจากันอยู่ เช่นคำว่า สิบ ซาว ฮ้อย พัน คำว่า พ่อ แม่ อ้าย น้อง คำว่าแต้ม ดิน น้ำ ไฟ ลม ขัว ทาง ตัวอักษรดั้งเดิมของอาณาจักรมาว ซึ่งใช้มายาวนานตั้งแต่ช่วงที่ยังไม่ขึ้นต่ออาณาจักรลาวหนองแส เมื่ออาณาจักรลาวหนองแสล่มสลาย มีอาณาจักรมาวเกิดขึ้น และใช้อักษรประเภทนี้สืบต่อมา เรียกว่าลีกถั่วงอก หมายถึงตัวหนังสือที่คดงอเหมือนถั่วงอก ตัวอักษรที่จารึก หรือเขียนลงเจี้ยสา กระดาษสานี้ คนลาวอาหมเรียกว่า ลายแต้มเจี้ย เป็นอักษรประเภทเดียวกับอักษรมาว กุยเจา ไตดำ และใกล้เคียงกับอักษรลาวโบราณ เป็นมรดกตกทอดจากอาณาจักรอ้ายลาวในอดีต อาจารย์เรนูวิชาศิลปะ ผู้แปลและเรียบเรียงพงศาวดารอาหม อาหมบุราณจิ ซึ่งท่านเรียกว่าไทยอาหมนั้น ท่านได้ลำดับกษัตริย์ หรือเจ้าแผ่นดินอาหมไว้ ตามลำดับการปกครองก่อนหลัง นับตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดังนี้ เจ้าหลวงเสือก่าฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า เจ้าหลวงเสือใต้ฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด เจ้าหลวงเสือบินฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เจ้าหลวงเท้าเสือขางฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้ เก้าสิบสาม เจ้าหลวงเสือข้ามฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เจ้าหลวงเสือตือฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ท้าวคำถี่ เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ้าฟ้าเสือดัง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด เจ้าฟ้าเสือยัง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด เจ้าฟ้าเสือเผือก เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เจ้าฟ้าเสือแสน เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เจ้าฟ้าเสือหาญ เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เจ้าฟ้าเสือเปี่ยม เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เจ้าฟ้าเสือห่ม เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ้าฟ้าเสือกลืนเมือง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ้าฟ้าเสือข้าม เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง เจ้าฟ้าเสือแสง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด เจ้าฟ้าเสือหอม เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เจ้าฟ้าเสือชิงเมือง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง เจ้าฟ้าเสือดำมา เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ เจ้าฟ้าเสือเปิงเมือง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม เจ้าเสือญาติฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เจ้าเสือกรฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เจ้าคำยัง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ โคพระราชา เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ้าฟ้าเมืองกลาง เจ้าเสือเย็นฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ้าผู้ดำ เสือเหล็ก เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ้าเสือปาดฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เจ้าเสือขุงฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เจ้าเสือต้อนฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เจ้าเสือแดนฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เจ้าเสือแฮมฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เจ้าเสือใหญ่ฟ้างำเมือง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เจ้าฟ้าเสือเฮ็ดเปิงงำเมือง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เจ้าเสือหิงฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เจ้าเสือเดือนฟ้า เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เจ้าฟ้าปูรันทรสิงหะ เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เจ้าเสือเดือนฟ้า ในวงเล็บครั้งที่สอง เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ผู้แทนของอังกฤษปกครอง โชเคสวรสิงหะ เทียบปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปด ร้อยยี่สิบห้า จบตารางรายพระนามกษัตริย์ราชวงศ์ลาวเผ่าอาหม ดินแดนอาณาจักรอาหม ภายหลังเสียเอกราชตกอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอังกฤษ ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด แล้ว อังกฤษได้รวมเอาอาหมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอินเดีย อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ แต่นั้นมาได้มีพลเมืองจากภาคส่วนต่างๆของอินเดีย โดยเฉพาะชาวฮินดู หลั่งไหลเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในรัฐอาหม ซึ่งอังกฤษเรียกว่า assam จนชาวฮินดูกลายเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ของรัฐ assam และมีสิทธิ์มีเสียงเหนือกว่าคนอาหม เจ้าของถิ่นเดิม จากนั้นภาษาอาหมที่เคยใช้เป็นภาษาทางราชการ ใช้สอนอยู่ในโรงเรียนประถม ก็ถูกยกเลิก ให้ใช้ภาษาฮินดู ฮินดี ซึ่งเป็นภาษาพลเมืองส่วนใหญ่ เป็นภาษาราชการ และใช้สอนในโรงเรียนต่างๆมาจวบจนปัจจุบัน ส่วนตัวอักษรอาหมนั้นได้กลายเป็นอักษรในประวัติศาสตร์ เพื่อการศึกษาค้นคว้า อักษรอาหม เป็นตัวอักษรที่ได้ต้นแบบมาจากอักษรเทวนาครี ที่ใช้เขียนภาษาสันสกฤต ได้ประดิษฐ์มาเป็นอักษรอาหมในประเทศ assam ลายแต้มเจี้ยอักษรอาหม มีคำอ่านและความหมายดังนี้ คำอ่าน หนึ่ง จังนี้ กาวติ สืนอืด ปิรุณ จำกาว ก่อเฮ็ด ดังรือ สูลักฮู กู้ซองนำ จังนี้ติ ขุนรำหิ มะกอย ขุนผังปิดสา ให้มะกอย สอง นี้กาวปิว เจ้าฟ้าให้กาว ไว้พระเพื่อสัง ที่สูกอย มันว่ากะนี้กอย แต้มเจี้ยหมายลาย แลที่สุนทรเด ที่เขาสองขา สาม จำให้ไปด้วย ผังแขกมันก่อได้ยิน คำก้ำนี้แล คืนมา ลังโกระคู ลุกตะหั่น แล มันจึงให้ปิรุณ พาเจี้ย พาลายให้ ความหมายลาว หนึ่ง กูเฮ็ดดังนี้กับแสนพิรุณ สูก่อฮูทั้งหมด ดังนี้ ขุนรำหิ มาฮบ ย้อนขุนผังปิดสาสั่งให้มาฮบ สอง กูนี้ เจ้าฟ้าส่งให้มาสู้ เพื่อสัง ผู้กวานหลวงมัน ว่าดังนี้ แล้วก็เขียนหนังสือให้สุนทรและคนใช้สองคน สาม ให้ไปกับผังแขก แล้ว มันก็ได้ยินความดังนี้แล ก็กลับคืนมา ลังโกระคูหั่นแล มันจึงให้ปิรุณเอาหนังสือให้ ความหมายไทย หนึ่ง กูทำดังนี้กับแสนพิรุณสูก็รู้ทั้งหมด ดังนี้ขุนรามสิงห์จึงให้มารบ ด้วยราชทูตสั่งให้มารบ สอง กูนี้เจ้าฟ้าส่งให้มาสู้ เพื่ออะไร ผู้กวานหลวงมันว่าดังนี้ แล้วก็เขียนสุนทรสารพร้อมคนสองคน สาม ให้ไปกับราชทูตแล้วมันก็ได้ยินอย่างนั้นแล ก็กลับคืนมาลังโกรคูนั้นแล มันจึงให้ฟ้าพิรุณเอาราชสารให้ จากบทความที่ยกมาชี้ให้เห็นว่าคนอาหมเป็นคนเชื้อชาติเดียวกับคนลาวในสปป.ลาวมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดังเห็นได้จากคำศัพท์ดั้งเดิม ก็คือคำศัพท์เดียวกัน เช่นคำว่าแต้ม เจี้ย หมายลาย ได้ยิน ได้ยิน เพื่อสัง เพื่ออันใด ดังรือ ดังรือ อย่างนั้นหรือ อาหมเขียนว่า แต้มเจี้ย หมายลาย ตัวอักษรก็เหมือนกันกับตัวอักษรลาว ทั้งรูปแบบตัวอักษร และวิธีจัดวางตัวอักษร ที่วางสระ อิ อี อึ อือ ไว้ข้างบน วางสระ อุ อู ไว้ข้างล่างของตัวอักษรที่เป็นพยัญชนะ ปัจจุบัน ดินแดนอัสสัมได้กลายเป็นรัฐหนึ่งของประเทศอินเดีย มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร มีพลเมือง ยี่สิบสองล้าน สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คน ในนั้นมีพลเมืองที่พูดภาษาอัสสัม ลาวอาหม แปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน สัมมโนประชากร เมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนอาหมยังพูดภาษาลาวเป็นพื้นฐานอยู่ บรรดาคำศัพท์ภาษาลาวดั้งเดิมที่พูดจากัน เช่นคำว่าสิบ ซาว ฮ้อย พัน พ่อแม่ อ้าย น้อง แต้ม เจี้ย ดิน น้ำ ไฟ ลม ขัว ทาง และอื่นๆ คนอาหมใช้คำว่า แต้มเจี้ย หมายลาย ในความหมายว่าเขียนหนังสือ ใช้คำว่า ลายแต้มเจี้ย ในความหมายว่าตัวหนังสือ คำศัพท์เป็นคำศัพท์ลาวเดิม คนลาวเผ่าต่างๆได้ยินแล้ว สามารถเข้าใจได้ อิงตามประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชนชาติลาว สรุปเนื้อหาได้ว่า อาณาจักรอาหมนี้ในอดีตเป็นเมืองหนึ่งของชนชาติลาวทางทิศตะวันตก อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรลาวหนองแส ต่อมาเมื่ออาณาจักรลาวหนองแสเปลี่ยนวงกษัตริย์ จากราชวงศ์มุ่งจี ราชวงศ์กษัตริย์ลาวเมืองหนองแส ไปเป็นกษัตริย์ราชวงศ์เจง ราชวงศ์ตวน กษัตริย์จากคนเชื้อสายจีน บรรดาหัวเมืองจากฝ่ายใต้ซึ่งมีคนลาวเป็นเจ้าปกครองอยู่ ก็ตั้งตนเป็นนครรัฐเอกราช ไม่ยอมขึ้นต่อกษัตริย์เมืองหนองแส ที่ไม่ใช่เชื้อสายลาวอีกต่อไป คนลาวเมืองมาวคือนครรัฐหนึ่งทางฝ่ายใต้ได้ตั้งอาณาจักรของตนขึ้นปกครองหัวเมืองทางฝ่ายใต้ อาณาจักรมาวมีความเข้มแข็งมาก มีอาณาเขตกว้างใหญ่พอสมควร ครอบคลุมไปถึงอาณาจักรอาหม ดังนั้นตัวอักษรอาหมและตัวอักษรลาวจึงมีลักษณะใกล้เคียงกัน ทั้งด้านรูปแบบและวิธีจัดวางตัวอักษร